ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คณะกรรมการกฎหมายและกิจการรัฐสภาของพรรคชาติไทย ขออนุญาตนำเรียนภารกิจด้านนิติบัญญัติของพรรคโดยลำดับดังต่อไปนี้ ในเริ่มต้นนั้นขออนุญาตเรียนว่า ในกระบวนการเสนอกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรนั้น รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าจะเสนอได้โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะรัฐมนตรีเท่านั้น เป็นเรื่องการเสนอกฎหมาย แต่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติต่อไปว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 50,000 คน สามารถเข้าชื่อกันเสนอกฎหมายต่อสภาต่อประธานรัฐสภาได้เหมือนกัน แต่กฎหมายที่เสนอโดยผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นจะจำกัดอยู่ใน บางหมวดบางเรื่องเท่านั้น ในส่วนของกรรมการกฎหมายและกิจการรัฐสภาของพรรคชาติไทย เสนอโดยสสของ พรรคชาติไทยนั้น นับถึงวันนี้แล้วได้เสนอเข้าไปทั้งหมด 34 ฉบับด้วยกัน รายละเอียดสำคัญต่างๆในพระราชบัญญัติต่างๆนั้นจะได้นำเสนอโดยท่านอาจารย์วีระศักดิ์ต่อไปครับท่านนะ
ครับ ในกฎหมาย34ฉบับคงไม่ใช้เวลา ได้มากนักนะครับ ร่างพระราชบัญญัติที่สำคัญของพรรคชาติไทยในเวลานี้ขออนุญาตนำเสนอร่างพระราชบัญญัติภาพยนตร์ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีการต่อสู้กันมาเกือบ 20 ปีแล้วครับ เราอยากจะเห็นกฎหมายที่กำหนดให้มีการสร้างระบบเรตติ้ง ของสื่อภาพยนตร์และถ้าทำสำเร็จก็จะได้ไปสู่เรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์สื่อที่เป็นภาพนิ่งต่อไปด้วย ก็คือการกำหนดว่าอะไรบ้างเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ชมอะไรบ้างเหมาะสำหรับเด็กโตชมอะไรบ้างเหมาะสำหรับวัยรุ่นอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับเด็กเล็กชมของเหล่านั้นจะได้กำหนดเสียแล้วใช้เงื่อนไขของแผนแม่บทการเงินการคลังภาคสังคมเข้ามากำกับเพื่อจะส่งเสริมให้สื่อที่ทำได้ดีเป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมสามารถที่จะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพสื่อไหนที่ใช้เฉพาะกับคนบางกลุ่มสื่อเหมาะสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นที่ไม่ไปควรไปถึงเด็กก็จะได้อยู่ในที่ที่จำกัดของเขาอีกร่างพระราชบัญญัติหนึ่งก็คือร่างพระราชบัญญัติปราบปรามวัตถุยั่วยุพฤติกรรมอันตรายซึ่งอันนั้นว่าด้วยเรื่องสื่อที่มี ลักษณะการยั่วยุ ให้คนไปกระทำการอันเป็นอันตรายเช่นไปใช้ยาเสพติดเช่นไปฆ่าตัวตายหรือไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเด็กหรือมีความวิปริตทางเพศชนิดต่างๆ กรณีอย่างนี้ จะใช้กฎหมายพิเศษเท่านั้นครับจึงจะสามารถเข้ามาจัดการปราบปรามกับของเหล่านี้ได้รวมทั้งให้อำนาจแก่พนักงานเจ้าหน้าที่พิเศษในการที่จะเข้าดูแลเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับท่านเกษมครับ
ครับสืบเนื่องทางกฎหมายทางสังคมที่ท่านอาจารย์วีระศักดิ์ว่าไปแล้วนั้น พรรคชาติไทยได้นำเสนอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในทางสังคมคือสถาบันครอบครัวเป็นอย่างยิ่งคือพรบขจัดความรุนแรงในครอบครัว ความจริงแล้วกฎหมายฉบับนี้พรรคชาติไทยเสนอมาตั้งแต่สภาผู้แทนสมัยที่แล้วนะฮะมาสมัยนี้ก็เสนอซ้ำอีกเนื่องจากยังไม่รับการพิจารณา สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว เนื่องจากมีการทำร้ายประทุษร้ายคนในครอบครัวพ่อแม่บุตร ที่ผ่านมานั้นเราไปมุ่งใช้กฎหมายอาญาเป็นหลักคือโทษจำคุก แต่กฎหมายฉบับนี้เขียนว่าโทษจำคุกนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องครอบครัวได้ ก็นำเสนอว่ามีคนกลางมีนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยามีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเพื่อให้สถาบันครอบครัวราบรื่นขึ้นอย่างนี้เป็นต้น กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่พรรคชาติไทยนำเสนอที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยตรงและแท้จริงในสังคมปัจจุบันคือพรบองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภค ผู้บริโภคได้รับความกระทบกระเทือนมากในปัจจุบันนี้เนื่องจากมีการแข่งขันในเชิงธุรกิจกันมากผู้บริโภคก็ได้รับผลกระทบมาก เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เป็นการเสนอรองรับรัฐธรรมนูญมาตรา 57 บัญญัติว่าต้องให้มีการองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภค จะมีกรรมการชุดหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรอิสระเป็นบุคคลภายนอกเป็นผู้รู้เป็นนักวิชาการเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ไม่ใช่อำนาจของรัฐโดยตรง อาจจะดูแลเรื่องคุ้มครองบริโภคได้ดีกว่าที่รัฐจะเข้ามาดูแลตรงนี้เพราะฉะนั้นกฎหมายที่นำเสนอของพรรคชาติไทย เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนโดยตรงในปัจจุบันนี้ครับ
ครับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับและแม้กระทั่งประเด็นที่ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในสังคมเวลานี้คือการแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นก็เป็นเรื่องประเด็นโดยตรงกับผู้บริโภคเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคจึงเป็นสถานะสำคัญที่จะทำให้เราประชาชนทั้งหลายเนี่ยมีอำนาจต่อรองมีอำนาจในการที่จะจัดการให้แน่ใจว่าสิทธิของเราไม่ถูกกระทบกระเทือนโดยไม่เป็นธรรม ในกฎหมายฉบับหนึ่งที่ท่านเกษมได้เล่าให้ท่านผู้ฟังไปท่านผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือร่างพระราชบัญญัติขจัดความรุนแรงในครอบครัว เรื่องนี้ ก็คือริบบิ้นสีขาวที่ติดอยู่ที่หน้าอกผมเนี่ยนะครับก็คือการที่พวกเราทุกคนช่วยกันรณรงค์ครับพรรคชาติไทยได้ให้การสนับสนุนต่อนโยบายนี้มาตั้งแต่ต้น ด้วยการต้องการขจัดความรุนแรงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงในภาคใต้ความรุนแรงในสื่อ เพราะปัญหาเหล่านี้ได้กระตุ้นให้เกิดความรุนแรงในสังคม ริบบิ้นสีขาวทั้งหลายก็คือการให้สัญลักษณ์ว่าเราให้สัญญาที่จะไม่นิ่งเฉยไม่ยอมรับและไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีและผู้อื่นๆด้วย อีกกฎหมายหนึ่งครับที่สำคัญคือกฎหมายพรบสภาเด็กและเยาวชนแห่งชาติซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะสร้างให้มีสภาเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นทั้งในระดับจังหวัดและในระดับชาติ โดยที่ทุกจังหวัดก็จะมีสภาเด็กและเยาวชนเพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนนะครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะรู้ว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการการที่ทำให้มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาก็จะได้เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้พวกเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองด้วยกัน รวมทั้งจะกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องจัดสรรงบประมาณตามสมควรในการดูแลเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของตัวเองด้วย อีกกฎหมายฉบับหนึ่งคือพรบสุขภาพจิต ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นครั้งแรกครับที่ประเทศไทยจะได้มีกฎหมายที่ดูแลเรื่องของคนที่เป็นวิกลจริต เพราะเมื่อก่อนนั้นเนี่ยจะไปบำบัดใครจะต้องเป็นไปด้วยความยินยอมอย่างเดียว แต่ถ้าในอนาคตต่อไป เรายังคงใช้กฎหมายฉบับนั้นอยู่ ต่อไปเรื่อยๆก็จะไม่ทันต่อสมัย จำเป็นจะต้องมีกฎหมายที่สามารถให้การคุ้มครองและควบคุมการบังคับบำบัดของคนที่เป็นวิกลจริตที่อันตรายเข้าขั้นภาวะรุนแรงได้ สุดท้ายจริงๆครับก็คือการที่เราให้ความสนใจกับร่างพระราชบัญญัติต่างๆ 34 ฉบับนั้นเนี่ยเราคงแบ่งหมวดหมู่ออกมาได้ เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับด้านสังคมโดยตรง กลุ่มหนึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาความรุนแรง ทั้งในเชิงโครงสร้างในเชิงระบบ และก็ในเชิงพื้นที่ การแก้ไขปัญหากฎหมายที่ไปเกี่ยวข้องกับการพัฒนาองค์กรสำคัญไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ องค์กรที่คุ้มครองดูแลสิทธิประโยชน์ของประชาชน 2-3 กลุ่มหลักๆ เหล่านี้ครับคือกฎหมายที่พรรคชาติไทยให้ความสนใจ และเราตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลักดันให้กฎหมายเหล่านี้ เข้าสู่การพิจารณาโดยเร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งครับ